สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ วันนี้เพนก็จะพามาทำน้ำลูกยอดื่มค่ะ เป็นชาลูกยอค่ะ ก็จะเรียกว่าน้ำต้มลูกยอก็ได้นะคะ ค่ะ วันนี้เพนก็จะมาบอกลักษณะการเลือกลูกยอที่จะนำมาทำค่ะ เราก็จะใช้ลูกยอที่แก่จัดแบบนี้นะคะ แก่แบบเต็มที่ค่ะ ค่ะ ลักษณะของลูกยอที่แก่ค่ะ ก็จะมีลักษณะที่เป็นลูกสีขาวๆนะคะ เราจะไม่นำลูกที่มีสีเขียวๆมาทำค่ะ ลูกอ่อนเอามาทำก็จะสีไม่สวยแล้วก็จะไม่อร่อยนะคะ พอเราได้ลูกยอมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปล้างน้ำทำความสะอาดให้สะอาดเลยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะนำลูกยอมาหั่นเลยค่ะ ค่ะ วิธีการหั่นลูกยอก็ง่ายๆค่ะ เราก็จะ หั่นแบบนี้เลยนะคะ ให้มีความหนา นิดนึงค่ะ เราก็จะตัดแบบนี้เลยค่ะ พอเวลาเราใช้ลูกยอที่แก่ๆ เวลาเราเอาไปตากแดดสีลูกยอก็จะมีสีสวยค่ะ ค่ะ เราจะหั่นความหนาความบางให้ได้ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ถ้ามันมีสีเขียวติดไปมาก เราก็จะไม่นำไปตากนะคะ ก็จะเอาทิ้งได้เลยค่ะ เราก็จะ ใช้ส่วนที่เป็นสีขาวๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะเอามาวางลงในกระด้งแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะหั่นให้เสร็จทุกลูกค่ะ พอเราหั่นลูกยอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเพนก็จะนำไปตากแดดสี่วันค่ะ พอครบสองวันนะคะ เราก็จะมากลับด้านลูกยอแบบนี้ค่ะ ครบสองวันเราค่อยมากลับด้านครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะตากจนกว่าจะแห้งนะคะ ถ้าบ้านใครแดดไม่ดีก็ตากจนกว่าจะแห้งเลยนะคะ ค่ะ เพนก็จะนำไปตากสักสี่วันค่ะ ตอนนี้อากาศก็ดีค่ะ แดดก็แรงค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปตากกันเลยค่ะ พอเราตากลูกยอครบสี่วันแล้วค่ะ ลูกยอของเราก็แห้งสนิทดีแล้ว วันนี้เราก็จะมาให้ดูวิธีการชงและวิธีการต้มด้วยค่ะ กลิ่นของลูกยอที่แห้งแล้วก็จะมีกลิ่นฉุนเหมือนกับลูกยอสุกเลยค่ะ เราจะดับกลิ่นด้วย ใบเตยค่ะ วันนี้เพนใช้ใบเตยสองใบเพื่อดับกลิ่นของลูกยอค่ะ วิธีการต้มค่ะ เพนก็จะใช้ประมาณ หกถึงเจ็ด ชิ้นค่ะ ชิ้นลูกยอก็ประมาณ ห้าถึงหก เจ็ด ชิ้นค่ะ ก็ตามใจชอบได้เลยนะคะ ถ้าใครต้องการแบบเข้มข้นก็ใส่ลงไปเยอะหน่อยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเพิ่มลงไปอีกประมาณสักสามชิ้นค่ะ ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบเตยลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อแบบนี้ค่ะ ต้มประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีหรือว่า สิบ นาทีก็ได้ค่ะ ก็เราก็จะสังเกตดูว่าน้ำลูกยอออกมาหรือยังนะคะ ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้เลยค่ะ พอเราต้มน้ำลูกยอมาได้ สิบห้า นาทีแล้วค่ะ สังเกตดูว่าน้ำของลูกยอก็จะมีสีเหลืองๆแล้วก็กลิ่นหอมของใบเตยมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟทันทีเลยค่ะ เราก็จะมาเทใส่ถ้วยกันเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ก็จะมีกลิ่นฉุนของน้ำลูกยอนิดนึงค่ะ สำหรับท่านใดที่ชอบกลิ่นของลูกยออยู่แล้วก็จะรู้สึกว่าหอมค่ะ เพนก็จะรู้สึกว่าหอมๆนะคะ เพราะว่าเราก็จะกินลูกยอแล้วก็กินน้ำลูกยอ กินน้ำหมักลูกยอเป็นประจำค่ะ ก็จะชินกลิ่นของลูกยอแล้วนะคะ ค่ะ เวลาการดื่มเราก็จะดื่มแบบอ่าร้อนๆแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะดื่มแบบอุ่นๆ หรือดื่มแบบเย็นแบบใส่น้ำแข็งก็ได้ค่ะ ค่ะ สำหรับท่านใดที่ไม่ชอบรสแบบจืดๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใส่เป็นน้ำตาลหญ้าหวาน หรือเป็นน้ำตาลอิริทอล หรือสามารถใส่น้ำผึ้งลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ สำหรับท่านใดที่รักสุขภาพนะคะ จากนั้นก็ใช้ช้อนคนเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำลูกยอ น้ำสมุนไพรดื่มแบบต้มเองแบบธรรมชาตินะคะ ก็จะช่วยบำรุงโลหิตได้ดีเลยนะคะ หรือว่าแก้ แบบหวัดได้ค่ะ พอเวลาเราดื่มร้อนๆก็จะช่วยแก้หวัดได้ดี แล้วก็ช่วย บรรเทาอาการเจ็บคอได้ดีนะคะ เพนจะชิมให้ดูนะคะว่าเราใส่น้ำตาลหญ้าหวานลงไปแล้วจะมีรสชาติยังไงค่ะ เดี๋ยวเพนจะชิมตรงที่เราไม่ใส่น้ำตาลก่อนนะคะ ค่ะตรงนี้ค่ะเราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ ก็จะมีรสชาติยังไง เดี๋ยวเพนจะชิมให้ดูนะคะ เราไม่ใส่น้ำตาลหญ้าหวานลงไปก็จะมีกลิ่นของใบเตยและก็มีความฉุนของ น้ำลูกยอค่ะ ก็จะมีกลิ่นแรงมากเลยค่ะ พอเราใส่น้ำตาลลงไปแล้ว จะมีรสชาติยังไง เดี๋ยวเพนชิมให้ดูค่ะ พอเราใส่น้ำตาลลงไปก็จะมีความหวานแล้วก็หวานแบบมี มีออกหวานหวานนิดๆค่ะ แต่ไม่หวานมากนะคะ เพราะว่าเราใส่เป็นน้ำตาลหญ้าหวานค่ะ ก็จะมีรสชาติที่ดีขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับท่านใด อยากลองต้มแบบนี้ มีลูกยอเยอะๆก็ลองทำแบบเพนได้นะคะ นี้เพนก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ